ในช่วงที่แล้วนะคะ ช่วง Tennis Tip เราได้มี drill ต่างๆ เพื่อจะสอนน้องสำหรับ under สิบ นะคะ ในช่วง Body and Mind คราวนี้ก็จะเป็นความรู้ต่างๆ ที่ดีสำหรับพ่อแม่นะคะที่จะสามารถเอาคลิปต่างๆ หรือเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยไปสอนน้องและทำกิจกรรมร่วมกันกับน้องที่บ้านได้ค่ะครูแชมป์คะมีกิจกรรมอะไรดีๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถทำกับน้องได้ที่บ้านคะ
ผมก็มีกิจกรรมโดยที่แบบใช้ลูกบอลนะครับโยนรับกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับก็คือถ้าไม่มีโคนก็คือให้คุณพ่อแม่หากล่องหรือตะกร้าก็ได้ครับ
ค่ะ อืม อืม
โยนรับกันไปก่อน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ฝึกฝึกการรับบอลแล้วก็ถ้าถ้ายังรับไม่ได้ก็ให้กลิ้งบอลนะครับกลิ้งบอลรับกันแล้วจับกัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อแล้วถ้าการการรับบอลอย่างนี้นั่นคือน้องจะได้อะไรคะ
นะครับ น้องก็จะได้ที่ประสาทสัมผัสในการจับลูกบอลนะครับการเคลื่อนไหวและสายตานะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้ทำให้รู้สึกได้ได้ได้จับจังหวะบอลได้มากขึ้นและสามารถตีได้ได้ดีขึ้น
อืม อ๋อ เพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือถ้าถ้าน้องๆเนี่ยจับบอลได้แม่นอะไรแม่นคือเป็นการเสริมสมาธิให้น้องได้ดีขึ้นใช่ไหมคะอ๋อโอเค
นะครับ ใช่ครับใช่เสริมสมาธิให้นิ่งขึ้นนะครับ
มัน demonstrate ยังไงนะคะครูแชมป์ก็คือให้ครูแชมป์โยนมาแล้วแทมมี่รับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ อ่าครับผม แล้วก็โยนให้เด้งพื้นหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็รับใช่ครับ
อ่าตกอย่างนี้แล้วรับอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ โอเค โอเค
อ่าถ้าถ้าไม่ถ้ารับไม่ได้เราก็ก็กลิ้งแทนครับก็ใช้ใช้มือจับ
อย่างนี้ ก็กลิ้งแทนอ๋อ แล้วก็จับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าให้ช่วยจับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มแรกเลยที่ที่สำหรับน้องที่ beginner อ๋อ
ใช่จุดเริ่มแรก beginner มาใหม่ๆเลยครับ
โอเค ที่เราจะเน้นที่โรงเรียน the ace เน้นเพราะว่าเน้นเน้น coordinator ของเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
เพราะนี่คือสำคัญในการเริ่มต้นของการเล่น
สำคัญในการเริ่มต้นจริงๆครับ
ของเล่นเทนนิสเนาะคะ
ใช่ครับเพราะส่วนโดยส่วนใหญ่ถ้าไม่เน้นตรงนี้
โอ้
เด็กก็จะไม่มีความสัมพันธ์ในการเคลื่อนที่สายตา
อืม ค่ะ
และและตีได้แม่นขึ้น
อ๋อโอเคเพราะจริงๆคือเทนนิสเราใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนคือทั้งมือทั้งเท้าและสายตาใช่ไหมคะ
ครับผม มือใช่ ใช่ครับใช่
โอเคค่ะค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่คุณพ่อคุณแม่คุณลูกสามารถทำร่วมกันแล้วเสริมทักษะกีฬาเทนนิสได้ซึ่งสามารถกลับเอาไปทำที่บ้านง่ายๆนะคะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนาตัว coordination ของน้องๆเป็นจุดเริ่มแรกเลยใช่ไหมคะครูแชมป์
ใช่ครับใช่ครับเริ่มแรกเลยครับ
ยังไงลองกลับไปทำที่บ้านนะคะแล้วไปพบกันช่วงหน้าค่ะช่วงภาษาเทนนิสค่ะ
ครับผม